แห้งเลยตายแห้งปาาผมไม่ได้แมกมาตอนนี้มาช่วยชีวิตกับตายทั้งคนทั้งทุเรียนพอมันตายหมดแล้วนี่ถ้าใครชอบมันไม่อยู่เนี่ยดูดูเนี่ยดูเนี่ยของผมเกลี้ยงหมดแล้วครับนี่ดูดูดูใบนะโอ้ไม่ใช่คุยนะเพราะผมไม่ได้ใช้จริงผมจะไม่พูดนะครับมุเนี่ยแต่ก่อนหลังใบนี้เป็นยังไงฮะโอ้มีจะเพี้ยเจอเพี้ยอะไรบ้างฮะมือเพี้ยก็จันเพี้ยไฟ ลายแดงหนอนม่วนใบโอ้ลงจนผมแทบนั่งร้องไห้เนี่ยผมมาเจอแมกมานสุดยอดที่ผม<อ>หาจะเห็นคามือเลยนี่ก่อนตายหาหมนเห็นมไหมนี่โอ้กิ่งเกา่ากิ่งเก่ามานี่กิ่งฟืน้นกิ่งม้วนีนฟื้นหมดเลยเห็นไหมเนี่ยก่อนมันตายหมดแล้วนี่ทุเรียนมูน่มันจะอยู่ไหลหนอนเชื้อไฟไลายแดงเนี่ยกินมันครับเห็นไหมเดียดูมันฟื้นมาเห็นไหมเดี๋ยวตอนนี้เดียด๋วยวจะหาว่าผมคุยดู ดูใบดูใบใะหาโอ้ยตะปะกอบชีโมใช่เรื่องจริงทุกอย่างประการดูใบนี่หลังใบดูหน้าใบดูครับนี่ยินใบดูเลยมนมีม่มีมนมีเพ่อไแกจเลยต้นแต่ก่อนหลังใบเป็นยังไงบ้างขาวโพงเลยกับขาวโพงนี่ในหลังใบนี่ครับขาวเป็นเพ่อเพียแป้งผสมกับไอเพ่อแอ่ เขาเรียกกับเพราะไก่แจ้เพราะไก่แจ้เพราะถ้ากระชั้นใบใ,นใบงอวูลงหมดเลยแเมื่อก่อนเนี่ยหมดเลยหมดสวนเลยแล้วเมื่อก่อนเอายาฆ่า,า,มาแมลงตามท้องตลาดมาไม่อยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ผมใช่จังเลยผมผมใช้จะว่าจะใช้ห้าสิบซีซีเลยผมใส่ถังนึงอ่ะร้อยห้าสิบซีซียังไม่อยู่เลยไม่อยู่เลยเหรอไม่อยู่ถังผมน่ะที่ผมเกลีย่ยยูนะ<ช>มันเป็นถั<อ>งสามร้อยลิตรสามร้อยลิตรครับสามร้อยลิตรอันนี้สามร้อยลิตรผมใส่เจ็ดสิบห้าซีซี เพราะแมกมาเนี่ยสามรอยลิตรผมใส่75 cc, ็ดสิบห้า cc ที่าสองรอลิตรนี่มันใส่50าสิบับใช่ใช่ครับผมก็เลยบวกไปอีกร้อยลิตรก็เท่าก็บยี่สิบห้า cc ใส่เจบหา cc ถ้าผสมก็แมกมาปั๊บแมกมาเนี่ยให้ตามมาตราเลย200ลิตรต่อห้าสิบ cc ครับ แล้วไอ้ตัวท่องตลาดเนี่ยถ้าเราเอามาปั๊บล้วก็เคยใส่สักร้อยซีซีก็ใข้มันเหลือสักประมาณสักหกสิบซีซีก็เอาอย,อยู่อยู่อยู่ขับอยู่เลยผมถ้าผมไม่ใช่เนี่ยผมผมไม่กล้าพูดตรงรถดทั้งยาครับรถทั้งยารดทั้งต่างจริงจริงผมผมทำปลูกทุเรียนมานนี่ยเฉพาะต้นนี้สี่ห้าปีตอนนี้เพียมันเต็มใบเลยเต็มใบเลยเนี่ยจับทิศกันนี่เพื่อไอ้ไก่แกนวิ่งให้ขาวเถือกหมดอ๋อครับไอ้พกไรเดงนี่รูปยังนี่ตายติดมือออกมายางนี้ครับเดี๋ยวนี้ไม่มีอ่ะไม่มีเลยไม่มี ไม่มีใบเกียงนงเลยดูครับที่ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำละวาชุดนี้ชูกรผสมกับยาฆ่าแมลงใช่ครับผมใช้แค่สารตัวผลลัพธ์ที่ได้เพี้ยแมลงเต็มสวนตอนนี้เพี้ยแมลงไม่มีแล้วไม่มีแล้วไมนมีแม้กระทั่งหนอนนอนก็ไม่มีหนอนม่วนมงบนใบนี่ต่ก่อนหนูเต็มเนี่ยดูเดี๋ยวนี่มันมีแล้วครับถ้ามีหนอนม่วนใบเนี่มันจะพอพอใบม่วนออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นใยนะครับเป็นใยขาวๆเป็นใยขาวยหุ้มตัวหนอนอยู่นะ อ๋อเป็นใจเขาเขาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดูทุกทุกกิ่งหาหาทุกใบทุกกิ่งเ่ยม่มีเลยมาดูสวนผมเลยเหมสวนผมตั้งอยู่ตรงบนละเลนี่งครับเนี่ยอำเภอวังน้าเขียวนครราชสีมาเขตปากช่องรู้ว่าเขตไหนเนี่ยมาดูเลยเพราะใช้แมกม่ตัวตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมลงใช่และอตัวลาวาคือใส่ไปในถังเดียวกันได้เลยในถังเดียวกันได้เลยผสมกันเลยบวกผสมกันเลยใช่ โอเคเลยยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผมสุดยอดสุดยอดเนี่ยสุดยอดมากครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับที่ให้ทางเรามาชมสวนเป็นสวนที่ตอนนี้สวยงามมากครับผมวันนี้ต้องขอบคุณ